คงไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าหญิงแห่งวงการไอที ซี ฉัตรปวีณ์ ที่เธอมีความสามารถความรู้เรื่องเทคโนโลยีอย่างมากมาย และไม่นานมานี้นะคะ เธอเองก็เพิ่งจะฉลองวันคล้ายวันเกิดแล้วก็วันครบรอบแต่งงานในวันเดียวนะคะ เมื่อ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งซีก็กำลังจะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์สำคัญที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ C Store ร้านแก็ดเจ็ตไลฟ์สไตล์แนวใหม่ ถือเป็นการเอาใจสาวกไอทีอย่างเต็มที่
เดี๋ยวขอโชว์ตัวขั้นตอนการสมัครง่ายมากเลยค่ะเป็นวิดีโอตัวนี้ จริงๆ C Space เนี่ยก็เป็นส่วนเชื่อมของ C Store ค่ะ เออวิตายแล้วบอกได้เลยใช่ไหมนี่ก็จะบอกที่แรกเลยนะ
อุ๊ยบอกได้เลยใช่ไหม โอ้ยที่แรก exclusive มากครับ
Exclusive มาก
ครับ
จริงๆ C Space เนี่ยเป็นหนึ่งในความฝันเล็กๆของ C เลยค่ะ คือเราเรารู้สึกว่าเราอยากมีพื้นที่ที่ทำให้คนเนี่ยคิดค้นเทคโนโลยี เหมือนซีเป็นเด็กนิเทศ แต่ซีก็อยากประดิษฐ์เทคโนโลยีเป็นมากๆก็ในช่วงหลายๆ
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี้ยก็ พยายามจะพัฒนาเทคโนโลยีก็เพิ่งจดสิทธิบัตรไปตัวหนึ่งค่ะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวก็คงจะได้เปิดตัวในในงาน C Space ในช่วงต้นปีเนาะนะคะ
โอ้ยลุ้นมากเลยจะเป็นยังไง
ลุ้นมากเป็นคนคงสงสัยว่าซีทำ gadget อะไรอ่าเดี๋ยวต้องมาดูกัน C Store เนาะที่สยาม Discovery ค่ะ ก็เป็นธุรกิจใหม่ค่ะ ปีนี้จริงๆก็อยู่วงการมาได้ทำเรื่องที่เราอยากทำมาหลาย ๆ เรื่องละในการเป็นสื่อนะคะ ก็ยังคงเป็นสื่อเหมือนเดิมนะ ยังคงแบบทำข่าวทำอะไรเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าด้วยความโควิดแหละ เราก็เลยโปรเจกต์ที่เราคิดว่าจะมาเปิดร้านเนี่ยมันก็เปิด delay ไปค่อนข้างเยอะค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งเปิดไปที่สยาม Discovery นะคะ ก็เป็นร้าน gadget เนาะ
มาล่าสุดบ้างเห็นเพิ่งผ่านงานวันเกิดไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็งานครบรอบแต่งงานด้วย
ใช่วันเดียวกันเลยรู้นะเนี่ย
วันเดียวกันเลยโอ้ยแอบแอบไปส่องมาติดตามอยู่ตลอดครับผมบอกว่าของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมครับจากคุณคุณคุณสามีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ก็เอ่อปีนี้ไม่ก็เรียกว่าอะไรดีอะเขาก็ เราไม่ได้อยากได้อะไรอะค่ะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ได้อยากได้อะไรจริงๆพอเขาถามว่าอยากได้อะไรเราก็ตอบไม่ได้ว่าอยากได้อะไรจริงๆก็บอกเขาว่าเออมาช่วยงานหน่อยดิงานเยอะมาก <laughs> เขาก็งงๆนิดนึงเออเอาไงเนี่ยเออแต่ก็ก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษค่ะเขาบอกอยากได้อะไรก็บอกค่ะก็เลยเก็บแต้มไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวตอนอยากได้คิดออกแล้วค่อยบอก
เป็นเป็นวันเดียวกันเหรอครับกับวันเกิดของพี่ซีเองกับฝั่ง
ใช่ค่ะวันแต่งวันวันเอ่อ wedding party กับวันเกิดวันเดียวกันค่ะคุ้มเนาะให้ของขวัญชิ้นเดียวจบเลย
โอ้โหเป็นวันพิเศษ คุ้มมากก็คือว่าขอให้เขาช่วยงานนั่นเอง
ค่ะขอให้ช่วยงาน
ครับ
เป็นของขวัญ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง trueInsideHD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage trueInsideHD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ